เอาเรื่อง
กูว่าจะซื้อทะเบียนถามฮะทีหลังมันเป็นชื่อรถมันเป็นชื่อรถไอ้เหี้ยมันเป็นทะเบียนนะมันทะเบียนชื่อรถกูไม่ได้อยากอ่านไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ็กกับมันตั้ง เอามาแกล้งไอ้เหี้ยแจ็คมันเป็นชื่อรถของทะเบียนไอ้คันไอ้เหี้ยไปบวกเป็นภาษาอังกฤษ กูไม่ได้ทะลึ่งเลยมันเป็นชื่อทะเบียนรถมัน คาที่
แต่บางไปหน่อยนะครับคันเนี้ย
บางแล้ว ใช่ไหมมึงไปตั้งทะเบียนไอ้เหี้ยเอ็กตั้งทะเบียนนั้นกูโดนเมียด่าเลยไอ้สัตว์
ฮะ
เหี้ยทะเบียนโคตรเหี้ย
ด่าเรื่องอะไร ผมเสียแปดหมื่นเขาตั้งทะเบียนอะไรก็ไม่รู้
ไม่ก็ ไม่กูเอาภาษาอังกฤษมารวมกันไงคือมันมีคือมันมีกอไก่อะใช่ไหมกอไก่มันก็จะได้เป็น
ใช่กอไก่เข้าตัวเฮด
อ่ะ มันก็จะเป็นหนึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งเข้าใจปะ ตัวเลขมันจะเป็นหนึ่ง กูอ่ะชำนาญเรื่องแบบทะเบียนทะเบียนคูณอะไรประมาณเนี้ยเขากูเพิ่งซื้อทะเบียนตองแปดมาใหม่
ครับ
ลุงสวัสดีครับ
ดีครับ เดี๋ยว ใช่ผมซื้อทะเบียนมาใหม่ ผมก็เลยแบบว่ารู้เรื่องทะเบียนเยอะ หาสามห้าไม่ได้ไม่ซื้อแม่งไอ้เหี้ย ซื้อตองแปดเอา
ส่วนใครที่อยู่บ้านก็แอบแอบไว้ในห้องน้ำแอบไว้อะไรไว้ก่อน
ไม่
รวมบ้านบ้านไหมคนเราคนเราก็เยอะนะ
ไม่ต้องจอดรถให้เห็นอ่ะ
จอดอีกฝั่งหนึ่งกัน
ใครอยู่ในพาวอ่ะต้องไปเบิกนะ
เกือบด่าแล้วว่าขวางประตูขอโทษ
บอกแล้วลุงนะไม่ได้เคารพผมหรอกมีแค่บอลกับไอ้ตั้มนั่นแหละ
ใช่
มันด่าผมอยู่แล้วเมื่อกี้มันบอกอยู่
แต่จบนี่เอาแม่งไอ้เหี้ยพวกเหี้ย จบนี่เอาแม่งเลยสัตว์ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปเปลี่ยนสูตร เจ เค แล้วไอ้เหี้ย เอาแม่งสองแก๊งด้วย
ไม่ได้เก่ง
อืมไม่ได้เก่งสมัยไอ้เหี้ย
เหมือนเก่งอะ จะแทงผมแล้วไอ้เหี้ยได้ไปแทงผมสองรอบแล้วลุงไอ้เหี้ยเนี่ย
ก็อ่ะ
ตั้งแต่รอบที่บ้านดีจีแล้วมันจะแทงผมอยู่แล้วซ่อมรถอยู่มันจะแทงผมอะ
ใช่เหรอ
โอ้ถามว่าดิลุงถามว่าดิลุงไม่เชื่อผมอะ
ไอ้ยตอนนี้มีใครอยู่ฝั่งเราบ้างวะแจ็ค
ฝั่งใครครับฝั่งนู้นฝั่งในประเทศหรือเปล่า
ฝั่งเราอ่ะฝั่งเราอ่ะฝั่งเราอ่ะฝั่งเราดิไม่ไปถึงฝั่งเราดิ ฝั่งเราอ่ะ
ซาเวด
ซาเวตซิกซิกโอเค
ซิกซิก อ่าใจใจเย็นครับ
มันไม่เห็นนะว่าหัวขาวๆอยู่เงี้ยไอ้เหี้ย ไอ้แจ็ค
ดูศอกสั้นแม่งเลยนี่
เขาไม่เห็นยังไง
อืมอืม
แต่ก็ดีนะให้แม่งตีทรัพยากรให้กันหมดกันเยอะๆก่อนไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ สิบสี่ เดือนแล้วอีเดอร์ทีเลิฟ
เฮียบอลร้องแน่บอก
<laughs>
เฮีย
เหี้ย
เอออยู่ที่ลุงทำอะไรบ้างเนี่ย
อยู่ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้ใช้เกาะใช้เกาะใช้เหี้ยอะไรนิดเดียวเองเหี้ย ทรัพยากรมันเริ่มหมดแล้วไอ้สัตว์พวกเนี้ย
ใช่ครับ
อืมนิดเดียว มีแต่ดีจีบ้างที่เหลือเยอะ พวกนี้มันรับหลังไอ้สัตว์เราอะรับหลังกับมันบ้างไอ้เหี้ย
อย่าเลยครับ
นี่ไงร้อยมันตีทรัพยากรให้มันหมดก่อน ค่อยรอแม่ง
ไอจุดไฟเผาตัวเองเพื่อให้ใครคนหนึ่งอบอุ่นเลยครับลุง
เหี้ยเท่อย่างกับเท่เกินไอ้สัตว์
นี่
ไม่ชอบไม่ชอบอย่างนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างเขานะ
ดูลุงมันยืนมองหน้าผมจะแทงผมอีกแล้วนะ
ใช่
เยี่ยไอหัวทองอะ
ร้อยหัวทองกันเหรอ ยูเคเริ่มมาอะไรว่าไดมอนด์เฮดสัตว์ ไดมอนด์เฮดเดเดส อืมเขาบอกบัตรประกันสามร้อยนะมึงจำได้ปะ
ใช่ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวมึงรู้
แค่เดียวมันก็งอมแล้วไอ้เหี้ยไดมอนด์เฮดอ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวมันก็รู้ว่าแบบใครจะหนีเหี้ยก็ได้ปะใครจะหนีและใครจะไปอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ลงกับตึงอะดีจีอะดีจีแม่งหนีว่ะไอ้สัตว์
ไอโยวสับจีโดนเพื่อน ทักทายแบบนาแกดีไหมเพื่อน ไม่ได้ทักทายกันมานานละ อ้าว
เออมันไม่เอามันไม่มีใครมาทักลุงเลยดูดิขนาดลุงมาเนี่ย แม่งไม่สอนมารยาทกันเหรอวะพวกเคียเนี่ย
หวัดดีครับพี่เอส
ผมปวดหูอ่ะลุงมีวิธีแก้ปวดหูปะใส่หูฟังอ่ะ
เอ้ยไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ครับ
มึงรู้จักคำนี้ป่ะ ถ้ารู้จักถ้าอยากรู้จักศัตรูอ่ะ ให้อยู่กับศัตรูให้มากๆเว้ย มึงว่ากูอยู่มากพอยัง
ใกล้จะอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยครับ วันเดียว มากพอแล้วแหละครับ
อืม
แต่แต่
ก็แต่ใส่หูฟังไงให้ไปปวดหูนะ
ใส่ใส่หูฟังไงให้ให้มันหายปวดหูครับ
อืมทำไง
ผมไม่รู้ว่าผมต้องถามลุงเนี่ย
เอาเหรอกูยืดยืดหูฟังให้มันใหญ่ขึ้นไง
ผมใส่ไอ้นี่จีโปมันก็ไม่น่าปวดหรือเปล่า
เนื้อมึงต้องใส่ เอ สี่สิบ เอาป้ามีอันนึง มีอันนึง
ไม่อะผมใส่ไอ้นี่ก็ได้สีแดงอ่ะ
ไม่ของกูมีอันนึงไม่มีไม่มีขายแล้วไม่หามึงหาซื้อในประเทศไทยไม่มีมีที่บ้านกูที่เดียว
ใช่เพราะว่าค่าค่าหูฟังหมื่นห้าค่าส่งหมื่นสามใช่อันนั้นแหละ
ไม่แต่อันเนี้ยกูซื้อมาจากประเทศเยอรมันเอ้ยสวีเดนกูได้มาแปดพันเองเก้าพัน เก้าพันหมื่นกว่า
ใช่ไหม ใช่ไหมลุงค่าส่งหมื่นสามยังไง
อันนี้ไงคนมันอยากได้อ่ะอยากได้ก็ต้องซื้อไงไอ้สัตว์
หูฟังอะไรวะเกือบครึ่งแสน
custom เองนะไอ้เหี้ยเนี่ยเลือกสีเองเลย
ไม่แล้วไม่ลุงไปดูค่าส่งเจ็บขนาดนั้นนะ
ก็ไอ้เหี้ยเอ็กบอกกูค่าส่งถูกอะไอ้สัตว์ก็ซื้อไปแล้วมึงคิดว่ากูจะทิ้งเงินอ่ะกูซื้อมาหมื่นหนึ่งไอ้แจ็คกูซื้อมาหมื่นหนึ่งเว้ยอ่ะกูซื้อไปแล้วเงินกูกองอยู่หมื่นหนึ่งอยู่ที่นั่นอ่ะ
อ่า
มึงคิดว่ากูแบบ ไม่เอากลับมาเหรอให้เขาไปเลยเหรอหมื่นหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ย มันไปแล้วมันก็ต้องไปสุดเดะไอ้สัตว์
อันนี้ ผมว่าค่าส่งอ่ะสามร้อยแต่ว่าพี่เอกก็เอาไปหมื่นสองเจ็ดร้อย
อืมจริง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 ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
ค่างวดรถเขาไงรีโวอ่ะ
อืมมัน
ได้สองงวดเลยนะ
หมดแล้วหมดแล้วมันหมดแล้ว
ก็เอาเงินลุงไปโปะไง
อ่าใช่
ก็เหลือสองงวดสุดท้ายก็เงินลุงไปโปะไงหมื่นสองอ่ะ
ใช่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  กูแจกโบนัสน้องๆไปอ่ะโปะหมดเลยซื้อบ้านได้อีกหลังหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ดูดิดูดู นี่มันเขาบอกว่าเขาจะถอยนี่นี่
นี่มาอยู่ในบ้านนี่มาอยู่ในบ้านมาอยู่ในบ้าน
มาแต่งอ่ะ
ใช่เหรอ
เออผมว่าเขาจะถอยมาแต่งอ่ะ
แป๊บนึงคุยกับแม่งถามแม่งก่อน เฮ้ยเอ็กซ์มึงจะถอยมาแตงเหรอ
มาแต่งอะไรอ่ะ
ไอ้เฮียเอ็กซ์บอกไอ้เฮียแจ็คบอกกูอ่ะ
สวัสดีครับลุงแม็กซ์กับพี่แจ็คกี้
ไม่ตอนแรกผมว่าตอนตอนนั้นอะตอนที่ยานยานกำลังคิดไงผมคุยกันสามคนผมจะออก
เฮ้ยเฮ้ย
อาร์สามห้ากันหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยออกเลยนะ
อาร์ สามห้ากันหมดเลยแบบแบบสี่คนขับเป็นแก๊งอ่ะ
โอ้ยสัส
ใบจองมีหมดแล้ว
เอาไหม กูหาใบให้ได้ด้วย
อยากได้ V Spec อะพี่หาได้ปะ
มีสเปคได้
เอาเอาเอาจริง
อ่ะโอเค
เอาจริงพี่
แป๊บหนึ่ง
จัดให้หน่อย ขนาดพี่ตูนยังหาไม่ได้เลยพี่
อืม แต่ราคาสูงนะ
สิบสิบสองล้านไงพี่
<laughs>
Sound microphone muted.
พวกมันทำเหี้ยอะไรกันวะ
เตรียมของอะ
อันมีประเทศนี้รวย ไม่หรอกครับ รวยหนี้ดิไอ้เหี้ย
ลุงถ้ามีใครมาทำให้เราอกหักอะเราควรทำไง
หมายถึง
ถ้าผู้หญิงทำให้เราอกหักอะ
อ่ะฮะ
แบบเรารอเขามาสองเดือนสามเดือนอะลุงจะทำไง
ก็ไม่ทำยังไง
หมายถึงว่าคำแนะนำไง
ก็ไม่ทำยังไง
เอา
ก็ไม่ทำยังไงไง มึงจะทำอะไรอ่ะร้องไห้ตามเขาเหรอ <laughs> ก็พาผมไป
ขอโทษฮะ
อยากรู้ไหมทำไง
ทำไงครับ
คือคือคือมึงรอเขาเขาไม่เอามึงถูกต้องไหม
โอ้โหแรงไปเปล่าลุง
ไม่กูแค่พูดถึงเฉยๆอ่ะมึงก็ทำอย่างงี้ดิ มึงจงทำชีวิตอ่ะให้เขาอิจฉา มึงจงทำยังไงก็ได้ให้เขาอิจฉาในตัวเราอ่ะ
เราเดินไปถามว่าเราว่าวันนี้อิจฉาเราไหมเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาก็จะเห็นด้วยมึงอ่ะ
ถ้าวันนี้เขาไม่อิจฉาพรุ่งนี้ก็ไปถามใหม่ว่าวันนี้อิจฉาเรายัง
ไม่ในวันที่มึงมีอะไรดีๆในชีวิตเข้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาก็อิจฉามึงเองเว้ย ว่าแบบไม่น่าพลาดจากมึงไปเลยอะไรประมาณเนี้ย นึกภาพปะ
ครับผม เขาบอกว่าอย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับลุง
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
ใช่ไหม อ่าถูก แป๊บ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 
อะไร
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
วัยรุ่น Google ไอ้สัส เชื่อไหมว่าผมยิงกลางถนนแล้วไม่ตาย
อุ๊ยขอโทษครับลุงลุงสวัสดีครับ
ไม่มีรถอะไรทำผมได้อะ
เป็นไรอะ
ลุงสวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
อะ
เดี๋ยวครับ
กูคิดว่าไม่มีใครกล้ากล้าชนกู
ลุงสวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับ กูบอกแล้วว่าชน
กูเบรกมาโอ้โหง้างตั้งแต่ไอเนี่ย
ไอ้แจ็คมึงไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวอ่ะมึงไปยืนถนนเส้นนู้นเดี๋ยวกูยืนถนนเส้นนี้
อ่ะวัดดวงไว้ลุงแสนหนึ่ง
เอามาเอาเอามา
ลุงสวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับพี่
ดีครับ
ไปต่อไปต่อไปกูจะยืนวัดดวงกัน
สวัสดีครับผม อ้าว
เนี่ยถนนคนละเลน
เอามึงมึงเอาคำคมอะไรมาอีกไอ้แจ็คเอาดิ พูดไปดิคำคมเหี้ยอะไร
วัดกันไปเลยไอโอช้าถอยมา เดี๋ยวต้องไปรีอีกมึงโดนชนอ่ะ
เอางี้ดีกว่าพี่คนมันจะตายมันตายไปนานแล้ว นั่นน่ะเห็นปะเขายังเบี่ยงเลยอ่ะ
มาแล้วคันหนึ่งด้วยความแรงสูงไอ้เหี้ยแจ็คน่าจะไปหวันคนแรก เฮ้ยเบรกดี
นั่นน่ะ เฮียเบรกเขามีไว้เหยียบไว้พี่ จริงฮะ
จ้างน้องมอได้นะแต่ผม
มึงเปิดคำคมแล้วไม่ใช่เหรอไอ้แจ็คเอาดิคำคมมาดิ
คำคมเลยครับ
เมื่อกี้นี่มึงบอกแป๊บนึงอ่ะมึงเปิดคำคมอยู่ไม่ใช่เหรอตอนมึงถามกูอะ
ดีครับพี่เอสตัด
สวัสดีครับ
มีใครมีมีทุไอใครใครเปิดไอ้นี่ได้ปะ
เปิดได้ตัวบ้านมา
มามามา จะได้เอาเอาถุง
ลืมแล้วลุง เดี๋ยวค่อยแล้วกันถ้าผมคิดออกอะ แน่นั่นแน่
มันมาฝั่งกูเยอะกว่า มึงต้องโดนกูสองแสนนะ
ได้ครับได้ได้ เห็นปะมีคนอยู่ข้างผมเห็นไหมลุงดูดิ ใครชนเลย
วันนี้อยู่นานไหมงับ
ไม่นานหรอกครับไม่นานไม่นานไม่นาน
มาแล้ว วับ
เฮ้ย
เฮีย เกินไปปะ
ผ่ากลาง
เสียวได้เสียว
ผมว่า handling รถคันนั้นยังดี
เยี่ยวปิดแล้ว
โน่นโน่นโน่นมาแล้วน่ะมาแล้วน่ะวุ้นวุ้น
แล้วเป็นหลบอ่ะ มาแล้ว
ไปแล้วอืม
กูว่าแจ็คต้องนอนเว้ย
เออใช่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 ต้องต้อง
ดีจี
ดีจีดีจี เข้าบ้านดีกว่าไหมเพื่อน
ใครโปงดังแชทไว้สัตว์
พี่ ใช่ป่ะน่ะ
พีทีซีคันเนี้ย
เฮ้ยมัน
ดีจีเลยคันดำอ่ะ
ขยับขึ้นมาหน่อยดิเฮียถ้าเขากลัวแบบไอ้นี้เขากลัวห้ามเราไงเวลาโลบอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเสียงเสียงเดินทางสายกลางด้วยดิไอ้เหี้ยน่ะเสียงเดินทางสายกลางด้วยดิ
เฮ้ยใครแหลมมาล่ะ
ไปสิโฟมึงถอยมาดิ เดี๋ยวก็ต้องไปรีไปรีเรื่อย
นิดเดียวไอ้สัตว์เฉียดตีน
ติ๊กโป
ไม่ใช่ซิไอ้ซิ
มันไม่ได้ยินเหรอวะนะ
มาแล้วไอ้แจ็คกูตายแล้วไอ้เหี้ยกูตายแน่นอนไอ้สัตว์
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยสเก็ตบอร์ดเหยียบหน้ากู
เขาเดิมพันกันอยู่เขาเดิมพันกัน
เนี่ย
เฮ้ย
เขาเดิมพันเนี่ยกับพวกยุคสมัยใหม่อ่ะ
ผมว่าผมรอด
ถ้ากูตายหมวกฟางกูมาคืนในนรกนะไอ้สัตว์
ถ้ามันไม่ใช่มันมาไอ้ฟังนะเว้ยถ้ามันมาหรือสไปมาฟักเกอร์วิ่งกูเข้าบ้านนะเราน้อยนะ
น้อยน้อยเหรอวะ
แล้วก็ตำรวจด้วยเรียกตำรวจด้วยอย่างที่บอกไปตอนแรก
เรียกตำรวจจะเรียกทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้โง่
มาแล้วมึงจะปล่อยลุงกูโดนกระทืบไงไอ้ตั้ม
กูไม่เคยเรียกตำรวจด้วยไอ้เหี้ยจะเรียกแบบเหี้ยอะไร
มีมีถ้าหย่อมหย่อมหมายนะลุง
กูอยู่สองสามคนกูก็กูก็
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยตาดีจัดอ่ะ
ไม่ไม่มันจะไปเลเบลมันจะไปเลเบล
จริงอยู่สวนเพื่อน
ไอ้นี่แบบ
ไอ้นี่กินตกินปลาทุกวันนะ
หาเจอแล้วตอนนี้
ใครมีวอลช่วยหาวอลตำรวจรอเลนแล้วก็
เอ้ยเอ้ยซ้ายเข้าซ้ายเข้า
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ลุงลุงลุงดีจีมา
ลุงยาวันอะไรลุงยาวันลุงยาวันลุงยาวัน
แดงยาด้วยนะลุงลุงลุงยาวันลง
เล่นในบ้านเล่นเล่นในบ้าน
ไปแล้ว
ทุกคนทุกคนเล่นในบ้านเล่นในบ้านเล่นในบ้าน
ไปละจู
เฮ้ยเมาถุงห่อเมาถุงห่อ
กูถอยแล้วกูถอยแล้ว
พี่ไปพี่ไปพี่ไปถุงห่อถุงห่อพี่เลขพันศูนย์พันศูนย์
มึงมีอะไร
คนที่อุ้มนะ
มึงเข้ามาไอ้พวกหน้าหมี
อะไรอ่ะมึงพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรอะตอนนี้
ห้าเก้าเจ็ด
ยาวอ่ะเน้ย
ผีมากบปั่นไม่เอาหวาน
ดักแชทบอกเพื่อนเลย
หกเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่ง
เจ็ด
ก็ปั่นไม่เอาหวาน
ดักแชทบอกเพื่อน
เปิดมันเปิดมันเปิดมันเปิดประตูประตู
หกเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่ง
ระเบิดระวังระเบิดดิ
ว่าไงสุดหล่อก็มันมีอะไรสุดหล่อไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยโง่
ดี
ไอ้ควายชุบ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 
ดีจริงโง่จริงว่ะดีจริงโง่จริงว่ะ
โง่จริงไอ้เหี้ย
โง่จัดไอ้เหี้ยไอ้สว่าไอ้เหี้ย
เหี้ยสมองหมาปัญญา
โง่เหี้ยอะไรมึงก็มาดิควายมึงก็มาดิโง่
มันเยอะมันเยอะวันนี้มันเยอะวันนี้มันเยอะวันนี้มันเยอะ
เอาแม่งเลือดด้วยไอ้เหี้ยควายมากูไอ้เหี้ย
เมื่อวานมา
ใจ
มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิเหี้ย
แต่โดนห่อนะครับ
เป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเป็นอะไรมึงตัวเดียวมึงแม็กเลยเนาะเหี้ยมาเอาปากมาใกล้มันนี่กูตบปากดิเหี้ย
ไม่ต้องใช้มือด้วยเพื่อนกูใช้ตีน
อันนี้มาใกล้ดิ
เฮ้ยตอนนี้ตำรวจมาแล้วอ่ะ
เอาดิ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 
ไม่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 อะไรวะไม่
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อันนี้ถือว่าเพื่อนกูห้ามนะ
ไม่มันเล่นได้ไม่สุดอยู่ดีมันเล่นได้ไม่สุดอยู่ดีตำรวจยึด
ยึดหมดอีก
ไปเอาป่ามาใกล้ๆตีนกูดิเหี้ยอยากเจ็บป่าคนนึงว่ะ
ไปเราระเบิดเหรอ
เอาปากมาเตะตีนกูดิพอดีไม่อยากเล่นเอาตีนไปเตะปาก
แล้วก็ประมาณ
ใครก็ได้ซ่อมประตูหน่อยประตูพังแล้ว
เอาระเบิดยิงระเบิดยิง
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนไหม
ระเบิดยิงยิงไป
มันโดนตำรวจ
ตำรวจไหวตำรวจไหวใจเย็นโฉ
โฉอยู่เฉยเลยอยู่เฉยเลยมึงอะโฉ
ประตูหน่อยใคร
ใช่มันไกลไกลบ้านเราเกินมันไม่ได้มาเล่นกลางถนนนี่
ซ่อมอยู่
เพราะว่าพวกกระจอกไม่กล้าออกมาจากบ้านเฮียมุดแต่อยู่ในรูเขาบอกเงี้ย
เฮ้ยเหมือนเหมือนใครอ่ะเหมือนแก๊งมันเองก็เปล่า
เออมึงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แก๊งมันเอง
มันบอกตัวเองนะ
อยู่เลย
กูกูบ้านเลเวลหนึ่งนะกูบอกก่อนกูบ้านเลเวลหนึ่งนะไอ้สัตว์
ไอ้ใบมายืน
บอกแล้วอย่าหวั่นผมอยู่คนเดียวไม่โดนอะไรเลย
มันไม่กล้าออกมากันแจ้งตำรวจด้วยไอ้เหี้ย
มันบอกมันฝากปั๊บไว้อะเมื่อกี้บอกว่ามึงเก่งแต่ในรูเหรอวะไอ้พวกกระจอกบอกเงี้ย
ไอ้พวกกระจอก
ใช่บอกเงี้ยมันบอกเงี้ยเฮีย คนก็เยอะทรัพยากรก็เยอะเล่นอย่างควายเลยโหแรงเกินอันเนี้ยน้อง
ดูมันปล่อยเพื่อนโดนอุ้มไปด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียโดนไม่เอาเพื่อนด้วยอ่ะเฮีย
เฮีย
พวกกระจอกอะบอกเงี้ย ว่าไงครับ
กูนอนเตียงไว้ดูกูนอนเตียงไว้ดู
ไอ้ใบ
อุ้มผ่านประตูไปเลยเว้ย
เออ
ประตูปิด
กูก็ไม่รู้
อุ้มไปเลย
โง่ไงไอ้เหี้ย
เราอยากเห็นเฉยๆว่าพวกมันจะทำไงตอนที่มีบอล
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง